สดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Vicky World ค่ะ วันนี้ล่ะซื้อเซ็ตสลามมา เย้ ไปลองทำกันเลย แล้วก็จะบอกว่าในเซตนี้นะคะมี กาวน้ำใสแล้วก็ กาวใสแล้วก็กาวขวดนะคะ แล้วก็มี glitter นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทุกคนนี่ เมื่อกี้นะคะ ทุกคนเห็นแล้วว่าเราอะคะ กำลังเทกาว นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ glitter กันต่อเลย
บอกเลย glitter สีฟ้าสวยมาก อุ้ยบีบเลย โอ้ yes sir บีบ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  โอ้ยคนดีกว่า คนเราทุกคนสีสวยมาก
คนและคนและคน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 และแฮ่
แต่เราก็ใส่เพิ่มไปอีก สีมันยังไม่สวยนี่ใส่กาวลงไปอีกด้วยเฮ้ ใส่ไป เปิดออกมาแต่ต้องเกะก่อน <laughs> พอเริ่มขวดใหม่แล้ว อึ๊บ ได้แล้ว ใส่ลงไปวู โอ้
คนทุกคน
คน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 
มาดูดิ
ติดมือเลย
ใส่
นะ เทเลย เทจะได้ไม่ต้องติดมือ
มันแบบว่าเด้งแล้วทุกคนเด้ง มันเด้งแล้วโอ้ย คน ว้าวนี่แบบ ไปที่แล้ว สีสวยอ่ะ สวยมาก อยากให้ทำอีกอันหนึ่งไหม ไปทำมันใหม่กัน เย้
สนุกมากเลยใครอยากให้ทำสีต่อไปบ้างก็คงทุกคนแหละนั้นเทเลยนะ เทเลยเทเลยเทเลย
มี5สี วันต่อไปเดี๋ยวเราจะทำสีเขียวกันเลยดีกว่า
ใส่สีเขียววันนี้ นี่ใส่สีเขียวลงไปปึ๊บหนึ่งเลยอ่ะ สีสวยอ่ะ เขียวสวยมากเลยแล้วเขาก็มี glitter สีเขียวมาใส่มาให้ด้วย
แม้ว่าสลามมันจะน้อยแต่ว่า
ทุกคนดูดิไม่ว่าจะน้อยแต่สีสวย
สีคือสวยมาก
มากๆเลย
คุณดูดิ
ดูดิ ว้าว ชอบนะเนี่ยชอบชอบชอบ ชอบจริงอันเนี้ย เฮ้ยทุกคนดูดิสีเขียวน้อยแต่ว่าสวยมากเลยนะ รู้สึกอันนี้จะดีสุดละ ใส่ลงไป
ว้าว
เย้ อุ้ย ใส่ลงไป ใส่ลงไป
แค่นี้ก็พอเพราะว่าเรา
นี่ใส่ลงไป คนคนคน
เป็นอันเล็ก
คน
อันนี้มันเป็นอันเล็กเอาแค่นี้พอ
ใส่ลงไปมันจะได้ไม่ติดมือนะคะมันจะเป็นน้ำน้ำนะคะเล่นเสร็จก็ต้องไปล้างมือเพราะว่ามันจะเป็นน้ำนำ
เดี๋ยวมันเหลือ ต้องรอให้มั้นสีเหลืองผสมสี อันนี้สีค่ะ
นี่ทุกคนสีทอง ผสมเงินคือสวยมากดูดิ
อันนี้สีทองผสมสีเงินนะคะ
สีสวยมากเลยเดี๋ยวเราใส่สี
ลอง ดู
สองสี
ใครไม่เชื่อมีหลัก
ลงไปนะคะเราใส่สองสีนี้ลงไปสีเงินกับสีทอง
ฐาน ใช่นี่ทุกคนดูดิ
ดูดิสวยมาก
สีสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ทุกคนดูดิ มีเพชรสีเงินกับสีทอง
มันเป็น สีสวยแบบของในนี้
นี่
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าในนี้ดูเป็นแบบสีเหลืองสะท้อนแสงอะ
ที่หนูเอามาผสมกันไม่ใช่เพราะว่า ผสมแล้วมันสวยนะแต่ว่า
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า
กาวมันจะเหลือ แต่ว่า
ทุกคนถ้าเกิดดูใกล้ๆมันจะมี
สีเพชรมันจะเหลือไงก็เลยเอามาผสม
สี เงินกับสีทองทุกคนเห็นไหม
แล้วมันก็สวยด้วย ดีใจ
ดูสิ
นี่สีแดง นี่บีบลงไปชุบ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  สีแดงตอนนี้กลายเป็นสีเลือดแล้วดูดิ เลือด เลือด เลือด
เย้ ทำสลามเสร็จแล้วเรามาฟังเสียงสลามกัน
เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ
เสียงเพราะมากๆเลย อันแรกที่เราทำ ฟ้า อันที่สองที่เราอัน สีเขียว อันที่สองที่เราทำ อันที่สามที่เราทำ สีเงินทอง อันที่สี่ที่เราทำสีแดงอมชมพู ชอบสีไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะเราชอบเนื้อไหนกันบ้าง ระหว่าง อันที่หนึ่งสีฟ้า ยืดยาวเนื้อดีๆ กับเนื้อที่สองเนื้อสีเขียวยืดแต่แตกง่ายมาก กับอันที่สามยืดยาวเฟื้อยเลย กับอันที่สี่ ที่นิ่มมาก ติดมือนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้มันจะไม่ติดเลยดูสิ ชอบแบบไหนคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอันที่สี่ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นสไลม์บายบาย มือสไลม์